รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 2 วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นายวินัย ไชยราช ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังสะพุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 มีหัวข้อดังต่อไปนี้ สรุปผลการปฏิบัติงาน 5 ด้าน คือ ด้านที่ 1 การกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา 2. การบริหารจัดการเรียนรู้ 3. การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา 4. การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ และ 5. งานด้านอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ในด้านที่ 1 การกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และวัตถุประสงค์ของสถานศึกษา โดยยึดการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ที่เน้นคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ 1.1 ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง โรงเรียนได้ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู และผู้ปกครองนักเรียน เพื่อระดมความคิด ระดมทรัพยากรในการพัฒนาการเรียนการสอน พัฒนาอาคารสถานที่ เป็นการเปิดโอกาสให้ชุมชน ผู้ปกครอง ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา เพื่อให้สถานศึกษาน่าอยู่ น่าเรียน มีความปลอดภัย และมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน 1.2 ประถมนิเทศนักเรียน โรงเรียนได้ปฐมนิเทศนักเรียนเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจกับนักเรียนเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติตนในการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ด้านที่ 2 ด้านของการบริหารจัดการเรียนรู้ 2.1 การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โรงเรียนได้ดำเนินการเรียนการสอนแบบ on hand และออนไลน์ ซึ่งโรงเรียนได้กำชับให้คุณครูประจำวิชาทุกท่าน ต้องกำชับติดตามนักเรียน และต้องสามารถติดต่อนักเรียนได้ทุกคน หากมีปัญหาในการจัดการเรียนการสอน 2.2 นิเทศการเรียนการสอน ผู้บริหาร ครูวิชาการ และศึกษานิเทศก์ได้ออกติดตามการจัดการเรียนการสอนอย่างเคร่งครัด เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมพัฒนาการเรียนการสอน ให้นักเรียนได้มีพัฒนาการอย่างเต็มศักยภาพ ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา รวมทั้งอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ด้านที่ 3 การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา 3.1 โรงเรียนได้กำหนดการปรับปรุงอาคารเรียน อาคารประกอบ อาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้มีความสวยงามน่าอยู่ มีบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนการสอน โดยมีกิจกรรมทาสีรั้วโรงเรียน โดยได้รับความร่วมมือจิตอาสาจากนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู 3.2 โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงอาคารเรียนประกอบอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้สวยงามน่าอยู่ มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนในกิจกรรมปลูกต้นไม้ดังภาพต่อไปนี้ 3.3 โรงเรียนได้กำหนดการปรับปรุงอาคารเรียน อาคารประกอบ อาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้สวยงามน่าอยู่ มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนการสอน ในการปรับปรุงอาคารเรียน ดังภาพ 3.4 มีการมอบทุนการศึกษา คือทุนปัจจัยนักเรียนยากจน ด้านที่ 4 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ 4.1 นายวินัย ไชยราช ได้ฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ ขั้นผู้ช่วยหัวหน้าผู้ให้การฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือ รุ่นที่ 897 ณ ค่ายลูกเสือไร่สักทองแคมป์ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี 2. ผู้บริหารและคณะครูร่วมอบรมโรงเรียนคุณธรรม โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต 2 3. ผู้บริหารคณะครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning ผ่านกิจกรรม One School One Project ได้รับรางวัล Excellence ด้านที่ 5 งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการพิจารณาคุณลักษณะคอมพิวเตอร์ การประกวดราคาครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 2. ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ผลงานเด่นในรอบ 6 เดือน ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูในโรงเรียนบ้านวังสะพุง ส่งผลงานนวัตกรรมการศึกษาในโครงการนวัตกรรมการศึกษาสู่วิถีชีวิตใหม่ วิถีคุณภาพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 จำนวน 15 นวัตกรรม ผลงานในรอบ 6 เดือนได้รับการส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูส่งผลงานเข้าประกวด และได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ 1. นายสันติ จันทวงศ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับดีเยี่ยมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ตามโครงการนวัตกรรมการศึกษาสู่วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ในสาขาการงานอาชีพ 2. นายพนม นานวล ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับกลุ่มคุณภาพ ตามโครงการนวัตกรรมการศึกษาสู่วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ในสาขาศิลปะดนตรี และ 3. นางจุฑาทิพย์ ชัยศรี ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับกลุ่มคุณภาพ ตามโครงการนวัตกรรมการศึกษาสู่วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ในสาขาภาษาไทย โรงเรียนบ้านวังสะพุงได้มีการจัดทำระบบสนับสนุนการบริหารสถานศึกษา โดยในระบบจะมีการรายงานผลการดำเนินงาน ในรอบ 6 เดือน จะมีการรายงานการไปราชการ ประชุม อบรมของคณะครูและบุคลากร มีบันทึกเกียรติบัตรหรือรางวัล มีรายงานการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ดังในภาพ รวมทั้งโรงเรียนบ้านวังสะพุงยังมีระบบการประเมินตนเองแบบออนไลน์ และโรงเรียนบ้านวังสะพุงได้มีระบบแสดงเกียรติบัตรและรางวัล ดังภาพ